ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> พี่ปาได้สวิงแล้วก็ออกมาแล้วพี่ปาพาไปอ่ะนิดหนึ่งนะคะ ไปด้วยกันนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ เงินที่เราเตรียมมาเราก็หยอดลงไปเลยค่ะ อันเลยค่ะปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ดึงรถออกมาได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พี่ปาสวัสดีมามือข้างเดียวนะคะ <laughs> วันนี้พี่ปาพามานี่เลยค่ะไปเดี๋ยวออกจากรถก่อนแป๊บหนึ่งอ่า พี่ปาจะมาดูมาดูอุปกรณ์การจับปลาค่ะ ก็พวกเราคือคุยกันกับคุณโก้ว่าเราจะไปหาจับปูจับกุ้งนะคะ ก็เลยจะมาหาซื้ออุปกรณ์จับนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ว่าพี่ปาจะหาเจอไหม ไปดูกันเลยค่ะนะคะ วันนี้พามาที่ร้านอุปกรณ์ตกเบ็ดหรือการอุปกรณ์หาปลานะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยนะ พี่ปาก็ไม่แน่ใจว่าข้างในเขาให้ถ่ายไหมเดี๋ยวไปจ้ะเข้าไปข้างในเลยนะคะ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์เครื่องกีฬาหมดเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหน ก็มีหมดเลยค่ะไหมคะโอ้เห็นอันอุปกรณ์เรียกว่าเบ็ดใช่ไหมคะ อยู่ทางนู้นมองเห็นแล้วค่ะ มองเห็นแล้ว เดี๋ยวพี่ปายจะเดินไปหาแถวนั้นนะคะ ว่าจะหาเจอไหมนะคะเนี่ยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นเบ็ดค่ะ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ตกเบ็ดตกปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีหลากหลาย เบ็ดสั้นยาวทุกอย่าง มีทุกอย่างอุปกรณ์นะคะ คนที่ชอบกิจกรรมตกเบ็ดก็มาหาแถวนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็นพวกกิจกรรมทางน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคายักหรือไม้พายต่างๆนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน เดี๋ยวพี่จะลองเดินหาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็มาเจอจักรยานอีกแล้ว ยังไงเนี่ย หรือว่าเรายังพลาดตรงไหน แต่ตรงนี้ก็เป็นโซนจักรยานเป็นเสื้อผ้าออกกำลังกาย ห้อยเต็มเลยค่ะ จักรยาน ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะอยู่ซ้าย ทางนี้ก็ไม่น่าจะมีนะ โอ้ ทางนี้ก็เป็นโซนรองเท้าอ้าวเดี๋ยวมองหาไป อยู่ทางไหนเนาะบอกทีใครเห็น ใครเห็น ใครเห็นที่ตักกุ้งตักหอยปูปลาอ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไปไปไปหามาจนแบบทุลักทุเลมาเจอแล้วค่ะ แล้วทีนี้อ่ะเรามาได้ตัวนี้ค่ะ ก็ ก็เขาก็จะด้ามใหญ่เนาะเผื่อว่าเราก้มไปในน้ำเราก้มไปในน้ำด้วยอะไรด้วยเนาะมันก็มีค่ะมีมีหลายแบบค่ะ มีหลายแบบนะคะ แบบนี้มันก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสั้นสำหรับจับจับจับปูอะค่ะ มันก็สั้นแต่ทีนี้เวลาเราเราก้มไปในน้ำมันจะปวดเอวเนาะแล้วก็พี่ก็เลยว่าจะเอาแบบนี้ดีไหมเพราะว่ามันยาวยาวท่วมหัวพี่เลยเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราหลังจากจับปูหรือจับกุ้งเสร็จแล้ว เราก็เก็บมะม่วงได้ด้วย ก็เนาะ <laughs> ก็มีหลากหลายแบบนี้แบบนี้มันก็มันก็ดีนะคะ แบบนี้ไม่รู้ว่าใช้แบบไหนมันมันมันมีด้าม มีด้ามถอดออกแบบนี้ด้วยค่ะ ราคาอันนี้เจ็ดสิบเหรียญก็อู้สองสองพันกว่าบาทนะคะ <laughs> อุ้ยราคาราคาเสียวไส้มาก ส่วนตัวนี้ก็คือสามอ่าตัวนี้คือยี่สิบสามเหรียญก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทงั้นเราก็เอาตามกำลังเรากันแล้วกันเนาะเอากำลังเรานะคะ <laughs> อันอันที่มันอ่าสองพันกว่าบาทมันก็เราไม่รู้ว่าเราไม่ได้เอาไปหาเป็นประจำเนาะเราไม่ได้ไปหาเป็นประจำเราก็ไม่ต้องไปเอาเราเอาตัวนี้แหละไปมันอาจจะเล็กหน่อยแต่ว่ามันก็มันก็เหมาะกับเราอยู่เพราะว่าถ้าเราไปหาปูหรือหากุ้งไม่ได้ <laughs> ยังไงซะเราก็จะเอาไปหาปูหากุ้งไม่ได้เราก็จะเอาไปอ่ะเอาไปเก็บมะม่วงหลังบ้านเราค่ะทุกคนได้แล้วค่ะเราไปจ่ายตังกันเลยนะคะ <laughs> ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> พี่ปาได้สวิงแล้วก็อ่าเป็นครั้งแรกที่จะไปจับไปจับปูจับอ่ากุ้งเนาะก็เลยอ่ะเอาประมาณนี้ไปก่อนถ้ามันจับไม่ได้ยังไงเราก็เอามาสอยมะม่วงเอากันแล้วกันเนาะ <laughs> ออกมาแล้วค่ะจากร้านนี้แหละค่ะเดี๋ยวอ่ะไหนๆก็ออกมาแล้วพี่ปาพาไปอ่ะซื้อของต่อเลยนิดนึงนะคะไปด้วยกันนะคะวันนี้แดดแรงมากค่ะทุกคนค่ะไปค่ะเราจะไปช้อปปิ้งค่ะการช้อปปิ้งที่นี่เราต้องมีเหรียญนะคะยี่สิบห้าเซนต์นะคะเหรียญยี่สิบห้าเซนต์แล้วก็อ่าถุงนี่คือถุงของเรานะคะเราต้องเตรียมถุงมาเองเขาไม่มีถุงใส่ให้นะถ้าเราไม่อยากจะอุ้มของพลุงพลังกลับบ้านนะคะทุกคนค่ะเราก็ต้องเตรียมเหรียญแล้วก็ถุงเรามาเองแล้วพอมาถึงตรงนี้นะคะรถเขาก็จะจอดเป็นแถวเรียงยาวอย่างนี้เงินที่เราเตรียมมาหยอดลงไปเลยค่ะอันนี้คือยี่สิบห้าเซนต์นะคะหยอดลงไปเลยค่ะปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ดึงรถออกมาได้เลยอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะเราก็ได้รถแล้วนะคะทุกคนเราไปช้อปปิ้งข้างในกันข้างในก็จะมีผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้วยแตงโมสับปะรดส้มทุกอย่างเลยนะคะทุกคนค่ะก็ค่อนข้างจะ หลากหลายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พี่ปาก็พามาซื้อผลไม้ อันนี้พี่ปาเอาไปลูกหนึ่งนะคะ แคนตาลูปจ้า แล้วก็ไปดูปลา ปลาวันนี้ชิ้นสวยๆมากเลยค่ะ ครึ่งตัวก็ประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญถึง สามสิบ เหรียญนะคะ ก็ตกอยู่ที่ชิ้นละพันกว่าบาทนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นสดๆนะคะ ยังไม่ได้แช่แข็งนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาแซลมอนทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นเทราเขาก็จะเขียนว่าเทราอันนี้ก็คือไส้กรอกนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นซี่โครงหมู หมูที่เขาทำเป็นชิ้นๆ ว่าเราจะชอบกินแบบไหนนะคะ หมูก้อน เนื้อ ช่วงนี้ก็เป็นโซนเนื้อนะคะ ถ้าใครกินเนื้อ เนื้อแกะ เนื้องัวก็มีหมดเลยไก่บดจะเป็นไก่งวง จะเป็นไก่อก ส่วนต่างๆของไก่ค่ะ ตอนนี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ซื้อเองจ่ายเองเช่นกันนะคะ หลังจากจ่ายเงินแล้วพี่ปาก็จะมาเก็บใส่ถุงไปเลยนะคะ ทุกเขามีพนักงานน้อย เพราะฉะนั้นเขาจะให้เรามาบริการตัวเอง เขาจะได้ไม่ต้องจ้างคนเยอะหรือคนงานไม่พอนั่นเองค่ะ ก็คือวันนี้ก็น่าจะใส่แค่ถุงเดียวค่ะ เต็มถุงแล้วค่ะ ก็ส่วน receipt เนี่ยนะคะ ถ้าของมันเสียมันเน่าอะไรอย่างเงี้ย เราเก็บไว้ภายในหนึ่งเดือน เราสามารถเอามาคืนของได้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็เอารถมาคืนเลยค่ะ แล้วเราก็เสียบตัวนี้เข้ามานะคะ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้ามา เสียบอย่างนี้นะคะ เสียบปุ๊บอย่างนี้อยู่เลย แล้วก็ดึงเงินเราออกมาอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> วันนี้ก็เป็นวันพามาช้อปปิ้งแล้วให้ดูวิธีการช้อปปิ้งที่นี่ ร้านนี้มันมีอยู่ร้านหรือสองร้านนะคะเขาไม่ให้เราใช้ถุงพลาสติกเลย เขาจะมีรถเข็นให้เรา แต่เราต้องมีเหรียญเรามาหยอด เราหยอดเสร็จแล้วเราใช้เสร็จแล้ว เราก็เอารถไปคืน เหรียญนั้นเราก็เอากลับคืนมาได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ไม่เอารถเข็นเขาเราก็ถือถุงเราไปช้อปปิ้งเลย ถ้ามีมีกล่องมีอะไรก็เอามาใส่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้พี่ปาก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์พี่ปาด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ พามาช้อปปิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ